ให้ตำรวจพาเราไปเอากระเป๋าเขาไม่พาเราไปเอาคืนวันนั้นเขาก็ให้เรานอนในคุกเลย
นานแค่ไหน
นานแค่ไหน
4 เดือนครึ่งค่ะ
4 เดือนครึ่ง
จากความเดือดร้อนก็คือจากการไฟเกิดการไฟไหม้ที่ตลาดเก่าบางบัวทองสักประมาณสัก10 กว่าปีที่แล้วนี่แหละ
แล้วก็เลยแบบไม่มีที่อาศัยกัน
ไม่มีที่อยู่ที่อาศัยกัน
เขาบอกว่าราคาเท่าไหร่
ราคาตรงนั้นมันเท่าไหร่
550,000
วิธีการที่จะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เขาจะมีการร่วมกับทางพม.ถูกไหม
ใช่ค่ะ
โดยการที่ทางฝั่งของสหกรณ์ของเราเอง ก็คือประธานชื่อว่าปรีชาต้องเก็บเงิน
ใช่ค่ะ
เก็บเงินเพื่อไป ซื้อที่
ซื้อที่
แล้วก็ปลูกบ้านเขาบอกเลยว่าบ้านเนี่ยจะให้แบบนี้นะหลังจากที่เก็บเงินต้องได้ครบเท่าไหร่
คนละ50,000ไม่ใช่เหรอ
คนละ50,000อ่ะ
ตอนแรกคนละ50,000ขึ้นได้
ประมาณนี้
พอคุณจ่ายเงินไปเนี่ยมันไม่ได้ไปอยู่บ้านหลังนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะ
มันกลับกลายเป็นบ้านสังกะสีแบบ
เนี่ยเขาทำให้3 เดือนนะเนี่ยแต่อยู่3 ปี
ตอนนี้พช.จะเข้ามาช่วยเหลืออะไรได้บ้างไหมครับ
เราจะลงไปฟื้นฟูไปทำที่พักชั่วคราวให้สามารถอยู่ได้ชั่วคราวที่รอเรื่องการสร้างบ้านใหม่ครับนี่เราจะทำ3 เรื่องในทันทีครับผม
แล้วในมุมของนายปรีชาเนี่ยฮะเราจะตามยังไง มีแนวโน้มจะช่วยเหลืออะไรตรงนี้ได้บ้างไหมครับ
เรื่องคดีความคงว่าไปตามข้อกฎหมายนะครับเรื่องนี้ก็เข้าสู่กระบวนการของการว่ากล่าวโทษแล้วนะครับส่วนเรานะครับจะไปฟื้นฟูกลุ่มเพื่อจะให้กลุ่มสามารถบริหารเข้ามาจัดการบ้านนะครับที่บอกว่าบ้านไม่ตรงปกนะฮะพี่น้องกลุ่มนี้เราทราบว่าเป็นกลุ่มที่เดือดร้อนเรื่องที่อยู่อาศัยเป็นกลุ่มที่ถูกไล่ที่เป็นกลุ่มที่ถูกไฟไหม้และก็เป็นกลุ่มที่ไร้ที่อาศัยในบริเวณย่านนั้นนะครับเราต้องทำให้เขามีที่อาศัยตามภารกิจของหน่วยงานเราครับ
ยังดีใจมากเลยเนี่ยคำพูดสุดท้ายเนี่ย
ใช่ไหมดีใจใช่ไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจอย่างแรงเลย
แทบจะไหลเลย
ดีใจตอนจบ
คือเขาบังคับให้ถ่ายรูปคู่กับเงินในจำนวน 35,000 หยวนก็บังคับให้เซ็นสัญญาทำงาน1 ปี
จากนั้นก็ให้เราทำอะไรยังไงต่อครับ
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะให้เราทำงานเลยนั่งรับแขกค่ะอยากลองปฏิเสธแต่ว่าถ้าเกิดแบบถ้าเราปฏิเสธเราก็ต้องโดนซ้อมอะค่ะเพราะว่าลูกน้องเขาเยอะ
ก็ไปพักโรงแรมปกติอะค่ะพอช่วงเย็นๆเขาก็บอกว่าเดี๋ยวแต่งตัวแล้วออกไปข้างนอกกันค่ะก็แต่งตัวไปปกติ แต่ว่าพอไปถึงแล้วจริงๆคือเขาพาเราไปเล่ขาย
ที่เมืองป๊อกเนี่ยมันอยู่ในเมียนมาก็จริงนะครับแต่ว่าเขาเป็นเขตปกครองพิเศษของจีนถูกไหม
ใช่ค่ะ
ทีนี้ตำรวจของเมียนมาเองก็ไม่สามารถพาออกมาได้
ใช่ค่ะ
ทหารตำรวจก็
คนนอกห้ามเข้า
ไม่เข้า
คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าที่เมืองป๊อกเนี่ยนะ
ก็จะต้องมีการจ้างคนพาออกมา
ใช่ค่ะแล้วเขาพูดอีกหวังว่าเรา3 คนน่ะหนีพ่อเลี้ยงมา
พ่อเลี้ยงสั่งมา
ให้ฆ่ามัน
ถ้าไม่อยากตายก็เอาเงินมา5 ล้าน
หนูตอบไปเลยว่าหนูไม่มีญาติ ไม่มีญาติ
ก็เลยโดนทำร้ายหนัก
เตะตบทำอยู่ประมาณ3 วันนี่ทนไม่ไหวก็เลยต้องแกล้งตายวันนั้นอ่ะเขาเฝ้ากันแค่2 คนเขาหลับข้างบนค่ะช่วงบ่ายโมงเราก็ คุยกันว่ามันต้องไกลมันต้องออกแล้วมันต้องไปแล้ว
เราคุยกันเองใช่ไหม
ใช่ก็เดินขึ้นเดินย้อนกลับทางเดิมค่ะเดินขึ้นมาจน
แล้วเขาได้ยิน
ได้ยินเสียงรถ
รถมอเตอร์ไซค์
เขาสตาร์ทรถตามหาเราเราก็ลงข้างทาง เดินเดินไม่ใช่บนถนนแล้วเดินเดินตามเหวอะค่ะเดินไปอีกสักพักก็ไปเจอโรงเรียน บนดอยที่มีคุณครูนั่งอยู่เราก็ตัดสินใจ
ขอความช่วยเหลือ
ใช่ก็บอกว่าขอความช่วยเหลือว่าไปสถานีตำรวจได้ไหม เราโดนลักพาตัวมา ค่ะเขาก็ประสานโทรคุยให้ค่ะ โทรคุยแล้วก็ให้เพื่อนเขามารับลงไปสถานีตำรวจไม่เขาเราก็บอกว่าเราไม่มีเอกสาร คือเอกสารเราอยู่บนดอยแต่ว่าพาให้ตำรวจพาเราไปเอากระเป๋าได้ไหมตำรวจก็แค่ค้นเอกสารเราแต่เขาไม่พาเราไปเอากระเป๋าคืนวันนั้นเขาก็ให้เรานอนในคุกเลย
ติดคุกอยู่ที่เมียนมาอีก
ใช่
นานแค่ไหน
นานแค่ไหน
4 เดือนครึ่งค่ะ
4 เดือนครึ่ง
ประเทศเมียนมาเนี่ยกฎหมายก็หนักนะฮะอย่างเช่น ไม่มีอะไรต่างๆไม่มีพาสปอร์ตไม่มีอะไรหนีเข้าเมืองเนี่ยอย่างต่ำติดคุก6 เดือนถึง5 ปีอะไรเงี้ยยากมากที่จะ ขอความช่วยเหลือแล้วก็กลับมาได้
ผู้ก่อเหตุอ้างว่าตัวเองเนี่ยเป็นเลขาของผมไปหลอกเอาเงินมาออกโหนกระแสนะเดี๋ยวพาไปเลยแล้วเดี๋ยวจ่ายตังมาค่าดำเนินการเหมือนยืนยันนะครับว่ารายการเราเนี่ย ไม่มีการเรียกรับเงินเด็ดขาด
ผมก็ไป search หาในอินเทอร์เน็ตอยากออกโหนกระแสครับ
อันนี้ขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
เป็นของพันทิป
ใช่ครับกระทู้มันเขียนว่าคล้ายๆหน้าม้านะครับเขาก็ถามผมว่าได้ ID นี้ add มาได้ยังไง
คุณก็บอกว่าไปดูในพันทิปมา
ใช่ไปดูในพันทิปมาเขาก็เลยแบบว่าตอบผมมาทันทีเลยว่าอ๋อสงสัยคนที่ไปออกรายการโหนกระแสแน่ๆเลยผมก็คิดว่า โอ้น่าจะใช่แล้วผมก็ถามเขาว่าคุณฟ้านี่เป็นใครเขาก็บอกว่าเป็น เลขาของคุณหนุ่มหายไปประมาณเกือบ20 นาทีครับเขาบอกว่าเขาประชุมกับคุณหนุ่มเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าเขาก็ได้คุยกับทางคุณหนุ่มเรียบร้อยแล้วว่ารายการไม่ใช่รายการเพื่อการกุศลนะมันก็จะต้องมีค่า messenger ค่าเอกสารค่าอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เงินเนี่ยคุณต้องโอนมาเป็นค่าดำเนินรายการใช่ไหมครับก็จะมีค่าดำเนินเรื่อยๆครับมันต้องมีค่ามัดจำเช็คอะไรเงี้ยครับถ้าไม่โอนมาภายใน 1-5 นาทีเนี่ยเคสนี้จะปิดเพราะว่าคุณหนุ่มบอกว่าเคสเยอะผมรู้แล้วว่าโดนหลอกแล้วล่ะครับ
รู้ว่าโดนหลอกเลย
ใช่ครับผมก็โทรไปอายัดบัญชีครับ
คุณโอนเข้าบัญชีชื่ออะไร
สุวรรณาลาเตะครับ
ดูภาพตอนไปจับคนคนนี้นะ
สุวรรณาคือเป็นคนที่ถือบัญชีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคือตอนนี้เงินไปอยู่ที่ไหนหมด
เงินอยู่ที่เขาหมดเลยค่ะ
แต่ว่ามันเขาบอกมีโอนเข้ามาให้เราด้วยนะ
ใช่ค่ะหนูก็โอนต่อให้เขา
ให้กับสุวรรณา
ทั้งบัตรทั้งสมุดบัญชีโทรศัพท์ที่ใช้ทำธุรกรรม
ดูจากบัญชีเยอะๆเนี่ยเขาพยายามที่จะพอได้โอนเงินเข้าบัญชีนี้ปุ๊บเขาโอนหนีเข้าอีกบัญชีหนึ่งทันทีการกระทำอย่างนี้ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่กินอยู่บนความทุกข์ของประชาชนคดีนี้รับรองว่ามันประกันตัวก็ยากด้วยเพราะว่าผู้เสียหายมากคงได้อยู่ในเรือนจำนาน นะครับก็ต้องบอกว่าใครก็ตามที่เสียหายก็แจ้งมานะครับที่สถานีตำรวจแล้วก็ประสานทางศูนย์ดำรงธรรมในจังหวัดต่างๆก็ได้จะได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะแจ้งให้ทางปอท.มันก็จะมาตามช่องทางของมัน
บุ๋มบิ๋มมาโกหกว่าในอดีตเขาเคยเป็นแฟนของเพื่อนของคุณตูนชื่อว่าตะวันไม่เคยเห็นแฟนตะวัน
ไม่เคย
แต่เขาเอารูปของทางฝั่งอ้อมเนี่ยมาบอกว่านี่คือบุ๋มบิ๋มคุณก็เลยหลงเชื่อถูกไหมเพราะคุณมีเพื่อนตะวันจริงๆ
ใช่ก็คือก็คุยกันประมาณเดือนหนึ่งตกลงเป็นแฟนกัน
เคยขอวิดีโอคอลไหม
ขอ
แล้วเห็นหน้าเขาไหม
แต่ไม่ให้เห็นหน้า
ไม่ให้เห็นหน้า ก็จะเป็นภาพมืดๆได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงแล้วก็มี
เขาพูดกับคุณว่ายังไง
ที่รัก
อุ้ยเขาเริ่มขอเงินครั้งแรกคือว่ายังไง
คือเขาจะไปหา พ่อเขาที่ อุดรไม่มีค่าน้ำมันรถเริ่มจะมาเป็นพวกค่ากินค่าอยู่ค่าห้องพักเขาบอกว่าเขาเรียนแล้วก็ขายของ หาเลี้ยงตัวเอง เพราะไม่มีใครเลี้ยง
โธ่น่าสงสารโอนเงินมาให้เขาเนี่ย กี่ครั้ง
300กว่าครั้ง
300กว่าครั้งกี่ปี
3 ปี
เป็นเงินเท่าไหร่
3,500,000
โอ้คุณคุยกับคุณตูนเนี่ยมานานแค่ไหนแล้ว
ก็สักพักหนึ่งอะค่ะพี่ก็
คุยกันในฐานะอะไรครับ
คุยเรื่อง คุยฐานะแบบพี่น้องอะค่ะขอเป็นพี่น้องกันแล้วก็ ขายของกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมี สื่อสารกันอย่างอื่นไม่ได้สื่อสารเรื่องชู้สาวแน่นอนค่ะ
วาสนาไม่ได้เป็นคนเอารูปน้องอ้อมมาทำเป็นโปรไฟล์ที่ชื่อบุ๋มบิ๋มใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในกรณีนี้เนี่ยรวมถึงคุณได้มีการหากเป็นคุณนะครับได้มีการไปหลอกลวงเต้าเรื่องต่างๆเพื่อให้ตูนหลงเชื่อและโอนเงินเข้าไปเนี่ย ถือว่าเป็นการหลอกลวง มีโทษจำคุกก็คือ3 ปีปรับ 60,000 ไอ้นี้ไม่เท่าไหร่ครับพี่หนุ่ม
ครับ
มันจะนับเป็นกรรมครับ
นี่ไง
เขาโอนไปทั้งหมด300กว่าครั้ง ก็ต้องเป็น300กรัมมันก็อาจจะเป็นเรื่องหนักพอสมควร
เขาอยากได้ iPhone แล้วก็ถามเขาว่าลูกตังยอดตังของลูกที่ในบัญชีมีเท่าไหร่ครั้งล่าสุดที่คุยกับเขาอะนะเขาบอกว่ามี 8,000 ในบัญชีก็ไม่เป็นไรนะลูกไม่ต้องออกสักบาทหนึ่งเดี๋ยวแม่ซื้อให้เอง
ซึ่งการที่ลูกไปซื้อเองจากร้านออนไลน์อันนี้คุณแม่ไม่ทราบเรื่องเลย
ไม่ทราบเลยค่ะ
ก่อนวันเกิดเหตุอะค่ะเขามาพูดกับหนูว่าอยากได้แบบ iPhone 13 เพราะแบบ เจอแล้วอยากได้เพราะว่า เหมือนจะเป็นราคาถูกเพราะว่ามันจะเป็นของมือสองแล้วก็เบ็ดมันยังเป็น 100%
แล้วเขายืมเงินเราตอนไหนครับ
ยืม
15บอกไหมว่ายืมไปเพื่อทำอะไร
ยืมหนู 2,600 ค่ะบอกค่ะเพราะว่าหนูถามว่าเอาไปทำอะไรเอาไปผ่อนโทรศัพท์ค่ะ
5,500 ค่ะ บอกว่าผ่อนโทรศัพท์เหมือนกัน
การโอนครั้งแรกของพลอยหนูไม่รู้พอหนูให้ยืมครั้งที่สองหนูเริ่มรู้แล้วว่ามันคือการโกงพอเขาให้โอนไปอีกครั้งอะค่ะ
ตอนนั้นเราได้บอกให้เพื่อนไปแจ้งความไหมหรือว่าไปยังไงบ้าง
ตอนแรกพลอยเหมือนก็จะไปค่ะแต่ว่าพอมาช่วงหลังๆพลอยแบบขอดูก่อนนะคะครั้งล่าสุดช่วง 5 โมงเย็นนะคะมีเพื่อนโทรมาบอก ว่าพลอยแบบนั้นแล้วค่ะ
ล่าสุดที่ตำรวจแถลงออกมานะครับจากการสอบปากคำผู้ต้องหา3คนซึ่งในกรณีนี้เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับดวงแก้วละดวงแก้วคือถูกส่งฝากขังไปแล้วแต่3คนที่เหลือเนี่ยรับสารภาพนะครับโดยเยาวชนที่เปิดบัญชีม้าเนี่ยได้ค่าจ้างบัญชีละ 3,000 ส่วนคนที่กดเงินเนี่ยได้รับการว่าจ้างจากชาวเมียนมาผ่านทาง Facebook ให้นำโทรศัพท์มือถือที่ติดตั้งแอปธนาคารไปกดเงินที่ตู้ ATM ฝั่งไทยโดยเป็นการกดแบบไม่ใช้บัตร ATM แล้วก็ไปส่งให้กับผู้บงการที่ชายแดนด่านแม่สายได้ค่าจ้างค่ากดเนี่ยครั้งละ 300-500 บาทเอายังไงต่อกับเรื่องนี้ดี
ก็ขอให้ตำรวจเอาเรื่องเขาให้ถึงที่สุดอะค่ะ